สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ เก้า กันยายนเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์เนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day สิ่งที่เราได้เห็นอย่างต่อเนื่องคือ Time Frame Day ได้มีการยกตัวขึ้น อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานก็ดีนะครับเมื่อวาน Time Frame Day ได้มีการกดตัวลงทำไส้ แต่ไม่ชนรับ เห็นไหมครับ ไม่ชนรับ ก็คือเท่ากับว่าก็ไม่ชนรับ Time Frame เอช โฟร์ นั่นแหละ จากนั้นก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วก็เบรกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนมาทำไฮที่ สามหกสี่หก เนี่ยคือการย่อไอ้ล่อ sell อย่างต่อเนื่อง แล้วต่อเนื่องมากๆ แล้วก็ยกตัวขึ้นเห็นไหมครับทำ high ไปที่เนี่ย สามหกสี่หก นะครับ ก่อนที่จะดึงไส้กลับมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วตอนนี้เปิดแท่งใหม่มาแล้วยังไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่ามันจะมีการกดตัวลงมาเคลียร์ไหม ถ้า Time Frame Day วันนี้มีการกดตัวลงมาเคลียร์ แต่ไม่ถึงรับ สามพันหกร้อย นะครับ ยังไม่ต้องถึงรับนี้ ถ้ากดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับ สามพันหกร้อย เราสามารถที่จะ buy ได้ แต่ก็ต้องระวังว่ามันจะล่อ buy คุณไป ลึกไปไกลไหม เพราะถ้าหากว่ามันล่อ buy คุณก็จะต้องโดนลากอยู่ดี นะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้ามันล่อ buy มันมีสิทธิ์ที่จะล่อถึงไหนล่ะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมา หาไส้ก่อนถึงอีกรับ หนึ่งไส้ก็ได้ หรืออาจจะล่อ buy อีกคนรับอีก มาที่ไส้นี้มาที่ไส้นี้ แล้วถ้าเด้งอยู่แถวๆไส้นี้หรือไส้นี้แล้วดึงไส้กลับไปก็ดีไป แต่ถ้าหากว่ามันเลือกที่กดตัวลงมาชนรับอีกรอบ เท่ากับว่ามันมีสิทธิ์จะทิ้งตัวยาวๆเลยถูกไหมครับ เพราะว่ามันล่อ buy มาแล้วหนึ่งรับสองรับสามรับ มาล่อรับที่สี่อีก แปลว่ามันจะล่อเรื่อยๆ เนาะอีกก็มีสิทธิ์ที่จะมาหารับที่ห้าที่หกที่เจ็ด แล้วก็วิ่งมาหาไส้ week เลยก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้ามันชนขนาดนั้นแล้ว เท่ากับว่า week ก็เป็นการกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียด เห็นไหมครับ แท่งของอาทิตย์ที่แล้ว แล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ถ้าเกิดว่าแท่ง week มีการยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเนี่ย ระวังนะครับในวันศุกร์มันจะดึงไส้กลับหมดแท่ง หรือไม่ก็ไม่หมดแท่งก็ต้องดึงไส้กลับเยอะพอสมควร เพราะว่า มันอาจจะดันต่อไปเรื่อยๆ อาจจะดันไปหา สามพันเจ็ดร้อย ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วย เนาะ ก็อย่างที่บอกคือมันวิ่งมันหลุดมันหลุดกรอบแล้วมันวิ่งเป็นเทรนด์แล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่มันหลุดกรอบใหญ่สักครั้งหนึ่งมันวิ่งเป็นเทรนด์ได้อีกหลายหมื่นจุด นะครับ ครั้งล่าสุดที่มันวิ่งหลุดกรอบมาเนี่ยหลุดกรอบสามเหลี่ยมมาเนี่ยวิ่งเป็นเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยจาก low ไส้อะ สองห้าเก้าหกวิ่งขึ้นมาเนี่ยกว่าจะมาสร้างจุดกลับตัวของ time frame week อีกทีหนึ่งอะ มาทำ high ที่สองเก้าแล้วสี่หมื่นจุดเลยนะ ไม่สี่หมื่นจุดประมาณสามหมื่นกว่าจุดเห็นไหมครับสามหมื่นกว่า ประมาณสามหมื่นห้าร้อยหกร้อยจุด เอสามหมื่นหกพันจุด แล้วเสร็จปุ๊บมันค่อยสร้างจุดกลับตัว แล้วก็วิ่งสามเหลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยวิ่งวิ่งเป็นกรอบสามเหลี่ยมเล็กๆอีกทีนึง เห็นไหม บางครั้งนะครับกรอบสามเหลี่ยมสามารถสร้างได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับระยะระยะบิน แล้วระยะ gap ที่มันจะต้องเคลียร์ ก็อย่างอันเนี้ย มีระยะ gap ที่เคลียร์ถึงแค่นี้ มันก็สร้างจุดจุดไอจุดกลับตัวแล้วก็สร้างกรอบสามเหลี่ยมจาก สองเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วมาทำ low ไว้ที่ สองห้าสามหก ประมาณ สองหมื่น กว่าจุด เห็นไหมแล้วก็ sideway อยู่ในอยู่ในกรอบ เห็นไหมแล้วสุดท้ายก็เบรก นะครับ แล้วเนี้ยก็คือกรอบเล็กๆที่มัน sideway แล้วมันก็เบรกอันนี้ไม่เป็นกรอบ เป็นการสร้างจุดกลับตัวแล้วล่อ buy เคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกเลย นะครับ เห็นไหมครับทุกครั้งที่ถ้ามันเป็นการ หลุดกรอบจากกรอบสามเหลี่ยมสักกรอบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการเบรกแล้ววิ่งเป็นเทรนด์แล้วเป็นเทรนด์ที่ใหญ่ ซึ่งเราเห็นตรงนี้อยู่แล้วหนึ่งหนึ่งตัวอย่างเห็นไหมวิ่งเป็นเทรนด์ไปเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้พอหลุดสามเหลี่ยมก็วิ่งเป็นเทรนด์ขึ้นไปอีก แต่ตรงนี้ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยม แต่ใน time frame เล็กอะทุก ถ้าเกิดว่าใน time frame ใหญ่เราไม่เห็นเป็นสามเหลี่ยมก็จริงเราไปดูใน time frame เล็กเราจะเจอสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆก็ได้ ถูกไหมครับ บางครั้ง time frame ใหญ่มันเป็นแค่การย่อลงมาเคลียร์ แต่ใน time frame เล็กสร้างสามเหลี่ยมแล้วขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นสามเหลี่ยมแล้วสุดท้ายมันก็เบรกเห็นไหมเหมือนอย่างอันเนี้ยมันยกตัวขึ้นเป็นเทรนด์ กดตัวลงมาเคลียร์เคลียร์เสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นไปเคลียร์ไม่ชนต้าน กดตัวลงมาเคลียร์ไม่ชนรับ ยกตัวขึ้นไปเคลียร์ ทำลายต้าน กดตัวลงมาเคลียร์ไม่ชนรับ ยกตัวขึ้นไปเคลียร์ไม่ทำลายเอ้ไม่ไม่ชนต้าน ไม่ชนต้านอันนี้นะแต่ทำลายต้านอันนี้ แล้วกดตัวลงมาเอากดตัวลงมาเคลียร์อีก ไม่ชนรับไม่ทำลายรับ แต่แต่พอยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ปุ๊บเริ่มเบรกเลย เพราะที่ผ่านมาเราทำเห็นอยู่เรามันทำให้เห็นอยู่แล้ว แนวต้านต่ำลง แนวรับสูงขึ้น แต่แนวต้านที่ต่ำลงได้มีการถูกทำลายเรื่อยๆด้วยด้วยการที่ทำลายแนวต้าน ทำลายแนวต้าน แต่แนวรับไม่เคยถูกทำลาย แต่เราก็เห็นชัดเจนว่ามันเป็นกรอบสามเหลี่ยม พอมันบีบกรอบแคบแคบลงอย่างที่ผมได้บอกว่ามันพร้อมเบรกทุกเมื่อ สุดท้ายมันเบรกเห็นไหมครับ เบรกแรงไหม ทีเดียวปุ๊บหลุดไปชนต้าน พอชนต้านล่อ sell เสร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ปุ๊บเบรกต่อชน all time high ซึ่งก็เป็นต้านเก่า แล้วก็เบรกไปเรื่อยๆ นะครับแท่งอาทิตย์ที่แล้วก็ไปทำ high ไว้ที่ สามพันหกร้อย แท่งอาทิตย์นี้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ปุ๊บยกตัวขึ้นเลย ไม่มีไม่มีโอกาสให้คนที่ sell ได้แก้ไม้แม้แต่ไม้เดียว แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนโดนล้างพอร์ตไปแล้วด้วย ถ้าไม่โดนล้างพอร์ตก็น่าจะติด hedge อยู่ hedge หนักมากด้วยตอนนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เล่นอย่างระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะว่ากราฟมันวิ่งเป็นเทรนด์แล้ว แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเริ่มกลับมาเคลียร์ตอนไหน ถูกไหม ถ้ามันเริ่มกลับมาเคลียร์ตั้งแต่อาทิตย์นี้เลย เท่ากับว่ามันก็ต้องกลับมาเคลียร์ให้คนที่ sell ที่ยังไม่ได้ cut หรือยังไม่ได้ถอนล้างหรือ หรือ hedge ไว้อยู่อ่ะเขาไม่ลงมาให้คนที่ sell ได้แก้ไม้ง่ายๆ อาจจะยกตัวขึ้นไปต่ออีกสักระยะหนึ่ง อยากจะยกตัวขึ้นไปต่อแต่ไม่ชน สามพันเจ็ดร้อย จากนั้นกลับตัวที่ สามพันเจ็ดร้อย แล้วกดตัวลงมาเคลียร์ แล้วทีนี้ถ้ามันจะกดตัวลงมาเคลียร์ก็อาจจะลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ครับไส้นี้ก็ได้ไส้นี้ก็ได้ นะครับ เป็นไปได้ที่มันจะมาถึงตรงไหนก็ได้เนาะ แต่สิ่งที่เคยเตือนเคยบอกคือต้องให้ระวังเวลามันมีการเคลียร์ละเอียด นะครับ เวลามันมีการเคลียร์ละเอียด ถ้ามันเลือกที่จะทุบเคลียร์ละเอียดระวังโดนการโดนล่อ buy ด้วย ไม่ได้ผิดนะครับ ที่คุณจะติดไม้ buy ที่โดนล่อให้โดนลากอยู่ข้างบนไม่ได้ผิด แต่มันจะผิดมากกว่านั้นถ้าคุณโดนล่อ buy แล้วแล้วคุณก็ยังไล่ buy อยู่ แล้วคุณเห็นแล้วว่า price action ฝั่ง sell ก็ถูกสร้างแล้วแต่คุณก็ยังไล่ buy อยู่อันเนี้ยคือผิด เพราะฉะนั้นเรามัดระวังกันด้วยนะครับ เนาะ time frame week ก็ประมาณนี้ แล้ว time frame day แล้ว time frame day เนี่ยเราเห็นชัดเจน time frame week มันก็คือแท่งเดียวขึ้นไปใช่ไหมเป็นแท่งเดียวเป็นแบบ พุ่งอ่ะพุ่งก็คือบินอ่ะ แต่ time frame day สิ่งที่เราเห็นนะครับ time frame day อ่ะเป็นการ sideway ค่อยๆขึ้น บินก็จริง บินในแท่งต่อแท่งก็จริง แต่สิ่งที่เราเห็นใน time frame day คือการ sideway ขึ้นไปอยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหม กดตัวลงทำไส้เคลียร์ยกตัวขึ้น กดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้น กดตัวลงทำไส้ มีการเคลียร์ในแท่ง day แทบจะตลอด เห็นไหมครับ เนี่ยแต่ก็มีแต่ก็มี gap นี้ที่ยังเคลียร์ไม่ถึง แต่จริงๆแล้วใน time frame เล็กมันเคลียร์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจริงๆอ่ะ ถ้ามันถ้าถ้า gap พวกนี้ถูกเคลียร์หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน time frame เล็ก time frame ไหนก็ช่าง ถ้ามันมีการกลับตัวน่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะกลับตัวแล้วทะลุจุดที่มันเคลียร์แล้วไปอีกไกลก็เป็นไปได้ แต่แค่อย่างไส้ week อ่ะมันเป็นไส้ที่สำคัญใช่ไหมมันมีสิทธิ์ที่จะวิ่งลงมาหาไส้ถ้ามันเลือกที่จะกลับตัว หรืออย่างน้อยสุดมันไม่ได้กลับตัวมันก็ลงมาหาไส้ week เพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวจะดึงไส้กลับไปก็ได้ก็ยังได้ เพราะฉะนั้นระวังด้วยว่าเราจะโดนล่อ buy เมื่อมันกดตัวลงมา เพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาชนรับ เอช โฟร์ แล้วเรา buy หนึ่งไม้ แล้วไปแล้วเราก็ดูมาชนรับ day หรือยัง ถ้ากดตัวลงมาชนรับ day อีกเราต้องดูแล้วว่า อ่า ชนรับ day แล้วเป็นยังไง ชนรับ day แล้วทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับหรือไม่ ไม่ถึงอีกรับ day ตรงนี้หรือไม่ เพราะตรงนี้เป็นจุดกลับตัวถูกไหม แล้วเรา buy อีกหนึ่งไม้ แล้วเราต้องดูว่าสุดท้ายมันดึงไส้กลับไหม ถ้ามันเลือกที่จะไม่ดึงไส้กลับมันแล้วมันทำลายแนวรับได้ด้วย มันไม่ดึงไส้กลับไปอยู่เหนือแนวรับ แล้วมันทำลายแนวรับได้ด้วย เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น ถ้าแก้ไม้ได้รีบแก้ ถ้าแก้ไม้ไม่ได้ ก็ปล่อยก็ต้องยอม ไม่งั้นก็ต้องไม่งั้นคุณก็ต้องยอมที่จะ cut เพราะว่าถ้ามันทำลายรับได้ปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น จริงๆแล้วเราต้องเริ่ม sell แล้ว นะครับ เพราะว่า week มันน่าจะเริ่มที่จะกดตัวลงมาเคลียร์แล้วเนาะ แต่ทีเนี้ย week จะกดตัวลงมาเคลียร์แล้วทำลายรับได้ไหม หรือกดตัวลงมาเคลียร์แล้วสุดท้ายดึงไส้กลับ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งสุดท้ายเห็นไหมเราไล่จาก time frame ใหญ่ลงไปหา time frame เล็ก เพื่อที่จะได้ดูว่า time frame ใหญ่ทำอะไร ถ้า time frame ใหญ่มีการกดตัวลงมาเคลียร์แล้ว time frame เล็กสร้างจุดกลับตัวเท่ากับ time frame เล็กก็เป็นเทรนระยะสั้น ส่วน time frame ใหญ่ก็เป็นการกดตัวลงมาเคลียร์ แต่ทีนี้ถ้า time frame เล็ก เอช โฟร์ สมมุติกลับตัวแล้ว Day ก็กลับตัวแล้ว พอ week กดตัวลงมา อ้าว สุดท้ายไม่ดึงไส้กลับทำลายรับได้ แปลว่ามันกลับตัวพร้อมๆกันแล้วในทั้ง เอช โฟร์ Day แล้วก็ week เท่ากับว่ามันลงได้อีกยาว เห็นภาพไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้นทำไมมันถึงมีความจำเป็นที่จะต้องดูหลายๆ time frame ถ้าคุณดูหลายๆ time frame เป็นคุณจะไม่โดนหลอกให้ออกออเดอร์เลย เชื่อผมไหม สมมุติว่า week มันกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ แต่ day กลับตัวตั้งแต่ตรงนี้ละ แล้วพยายามที่จะกดตัวลงมาถึงไส้นี้ คุณก็ยังจะรู้เลยว่าอย่างน้อยอ่ะมันสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้สำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น sell คุณก็รู้แล้วว่าอ่า week มีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถึงไส้นี้ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมา ที พี อยู่ที่ไส้นี้ นั่นคือไม้ sell คุณ แล้วคุณก็จะมาเริ่มเล่น buy ที่ตรงนี้ นั่นคือขั้นต่ำเพราะว่าอะไรครับ ถ้า week มันกดตัวลงมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ากดตัวลงมาถึงจุดนี้นี่คือไม้ buy คุณ ไม้ sell คุณได้แล้วจาก time frame day ที่ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณ sell ใช่ไหม แล้วคุณไปดูใน time frame week อ้าว time frame week อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ไม้ buy จากตรงนี้ถ้า time frame week กดตัวลงมา เปิดแท่งใหม่มาในอาทิตย์หน้าก็ได้ ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับแค่สมมุตินะ แล้ว buy แล้วสุดท้ายแล้ว week ทำลายรับไม่ได้มันดึงไส้กลับหมดแท่งเลย ไม่ทำลายรับ แล้วคุณคิดว่าการดึงไส้กลับหมดแท่งจากราคาปัจจุบันอะไปจนถึงตรงเนี้ย ไปจนถึงรับเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันจุดเลยนะหนึ่งหมื่นสามพันถึงห้าพันจุดเลยนะ คุณเห็นภาพหรือยัง เนี่ยคือการที่เราจะได้ไม้เทรนที่มันเป็นแบบ run trend ได้เรามันคือการที่ต้องเล่นแบบนี้ เราต้องดู supply ใน time frame ใหญ่ให้เป็น แล้วเรารู้ว่ากราฟมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหา supply หรือไส้ของ time frame ใหญ่ตรงนั้น แล้วเราจะรอไม้ buy ที่ดีที่สุดจากตรงนั้น เราอาจจะโดนล่อ buy มาบ้างก็ได้ระหว่างที่มันทุบลงมาไม่ผิดนะครับ ระหว่างที่ time frame day เนี่ยมันทุบลงมาคุณอาจจะโดนล่อ buy มาบ้างอย่างเช่นอ่ะชนชนรับเนี่ยรับจุดกลับตัวก็ได้แล้วคุณ buy ที่ไส้นี้ถูกไหมแล้วมันชนรับนี้ หรือมันชนแล้วคุณไม่ buy ก็ได้คุณรอดูว่ามันจะมาชนรับรับตรงนี้ไหมถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่รับละตรงนี้คือไส้ของ week ถ้าสมมติว่ากดตัวลงมาแล้วเนี่ยคุณ buy ที่ไส้นี้แล้ว แล้วมันกดตัวลงมาชนรับนี้ต่อ มันวิ่งลงมาใกล้ๆไส้นี้ไม่บางทีไม่ต้องถึงก็ได้ ถ้าคุณเฝ้ากราฟอยู่มันกดตัวลงมาใกล้ๆไส้นี้แล้วคุณ buy แล้วสุดท้ายแล้ว week เลือกที่จะไม่ทำลายรับ ถ้า week เลือกที่จะแค่กดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ล่อ buy ที่แนวรับ คุณก็จะได้ไม้ buy ที่ดีแล้วสามารถถือ run trend ได้เป็นหมื่นจุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะดึงไส้กลับ ไม่หมดแท่งก็ต้อง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ อันนี้คือเห็นไหมเห็นภาพนะ เราได้ไม้ buy จากอะไร เราได้ไม้ buy จากดู time frame ใหญ่ไปหา time frame เล็ก เพราะว่าถ้ามันเคลียร์ละเอียดใน time frame ใหญ่ ถูกไหมครับ แล้ว time frame เล็กคือการที่สร้างเทรนด์กลับตัวแล้วทุบลงมา เรารู้แล้วว่า time frame เล็ก พอมันกลับตัวเสร็จยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเรา sell แล้ว time frame ใหญ่กดตัวลงมาเคลียร์ทำไส้ เราก็จะ buy ใน time frame ใหญ่แล้วปิดปิดไม้ sell ตรงนั้น เห็นไหมนี่ไม่ใช่การ follow buy เลยแม้แต่น้อย เราแค่ buy ในจุดที่เราควร buy แล้วถ้าหากว่ามันกดตัวลงมาแล้วอ้าวเราปิดไม้ sell แล้วก็จริงแล้วเราได้ไม้ buy จากตรงนี้ แต่ week เลือกที่จะทงลงเอลงมาชนรับอีกรับหนึ่งด้วย แล้วสุดท้ายแล้วปิดอยู่ต่ำกว่ารับล่ะ ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันไม่ได้น่ากลัว ถ้า week เลือกที่จะปิดอยู่ต่ำกว่ารับ เราก็ไปดูใน time frame เล็ก time frame เล็กจะเริ่มเริ่มสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy เมื่อไหร่ ถ้ามันปิดต่ำกว่ารับปุ๊บ เรารู้แล้วว่าโอ้โห price action ฝั่ง buy ถูกทำลายแล้วอ่ะ มันจะกลับตัวแล้ว อ้าว ไม่เป็นไร เราก็ไปดูใน time frame day time frame day จะมีจังหวะให้สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ไหม ถ้ามีจังหวะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy แปลว่าแท่งใหม่ของ time frame week ก็จะยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นภาพหรือยัง เห็นไหมถ้า time frame day สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ปุ๊บ พอมันทำลายรับ week ได้ก็จริง แต่ time frame day ก็ได้ เอช โฟร์ ก็ได้สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บ คุณรู้แล้วว่าคุณมีโอกาสแก้ไม้ buy เพราะว่าใน week เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็จะเปิดแท่งใหม่มาแล้วยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่จะทุบต่อ เห็นไหมแต่ใน time frame day หรือ เอช โฟร์ ต้องสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy เพื่อที่จะยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ชนต้าน ไม่ให้คนได้ไม้ sell เพิ่ม แล้วสุดท้ายก็จะดึงไส้กลับกดตัวลงมาใน time frame week เห็นภาพหรือยัง แต่ time frame week คือการยกตัวขึ้นทำไส้เพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ time frame day และ เอช โฟร์ อาจจะเป็นการกลับตัวระยะสั้น แล้ววิ่งขึ้นไประยะตั้งแต่ สามพัน ถึง ห้าพัน จุดของ time frame เอช โฟร์ หรือวิ่งขึ้นไปตั้งแต่ แปดพัน จุดถ้ามันกลับตัวใน time frame day ถูกไหมครับ แล้วพอมันวิ่งขึ้นไป แปดพัน จุด แต่มันไม่ชนต้าน week เท่ากับว่า price action การกลับตัวฝั่ง sell ของ week ไม่ถูกทำลาย แล้วสุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับ time frame day หรือ เอช โฟร์ ก็ต้องมาสร้าง price action การกลับตัวตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทุบลงมา เห็นภาพไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่สร้าง price action การกลับตัวเลย พอมันจบแท่ง week แบบชนรับแบบทำลายรับได้ แล้วมันไม่สร้าง price action การกลับตัวเลยใน time frame เล็ก แปลว่ามันลงได้เรื่อยๆ ถูกไหม ถ้ามันลงได้เรื่อยๆ แบบนี้แปลว่าเราต้องยอมที่จะถือไม้ที่ถูกลาก หรือไม่ก็ต้องยอม cut เพราะเรารู้ว่ามันลงได้เรื่อยๆ แปลว่า มันไม่กลับขึ้นมาเคลียร์ก่อน มันจะทุบเพื่อล่อ buy ก่อน แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อน ซึ่งถ้ามันเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วมันล่อ buy เราจะไม่ buy เพิ่ม เพราะเรารู้แล้วมันกำลังล่อ เรามีแค่ไม้หนึ่งสองไม้นั้น แล้วเราพอปล่อยให้มันทำอะไรก็ได้ มันอยากจะล่อก็ให้มันล่อให้เต็มที่ มันอยากจะทุบลงมาก็ให้มันทุบให้เต็มที่ แล้วเรารอไปหาไม้ buy ที่ดีที่สุดจากข้างล่าง ไม่ว่าจะตรงไหนก็ช่างที่มันเริ่มสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ใน time frame day ก็ได้ เอช โฟร์ ก็ได้ ที่คิดว่ามันสร้าง price action การกลับตัวแล้วมันจะยกตัวขึ้นเคลียร์ละเอียด เห็นภาพหรือยัง เพราะว่าพอมันกดตัวลงมาแล้วใน time frame week ยังไงก็เป็นเทรนฝั่ง sell แล้วมันกดตัวลงมาหนักแล้ว เราก็ไปดูใน เอช โฟร์ ใน Day วัน อ้าว สร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy แล้วนี่ ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วด้วย เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ buy เลย แล้วหวังเอาไม้ buy นั่นแหละไปแก้ไม้ buy ข้างบนที่แย่ที่สุด ถูกไหมครับ แล้วเราเล่นตามนี้เราเล่นตามเทรนด์ แล้วถ้าเกิดว่าสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บ ยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ใช่ไหม เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับเรา buy ถูกไหมครับ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับเรา buy ปุ๊บ ยกตัวขึ้นทำลายต้านถัดไปได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาไม่ถึงรับเราก็ buy อีก ทำลายต้านถัดไป เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเราก็ buy อีก เพราะว่ามันคือการยก low แล้ว เห็นภาพหรือยัง อ่าใน time frame เล็กมันคือการยก low แล้ว กดตัวลงมาย่อ เห็นไหมย่อลงมาใน time frame เล็กเราก็ buy ยกตัวขึ้นทำลายต้านถัดไปได้ เราก็ปิด เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาอีกเราก็ buy ยกตัวขึ้นไปเราก็ปิด snowball อย่างนี้ไปเรื่อยๆ scalping อย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือคุณจะเล่น sniper ก็ได้ คุณไม่อยากจะเปิดไม้พร่ำเพรื่อใช่ไหมเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยอย่างอย่างตรงเนี้ยก็ได้อ่ะ ถ้าเปรียบเทียบนะ ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลง buy แล้วถือไปเลยยันยันราคาปัจจุบันก็ยังทำได้ ขึ้นอยู่กับความอดทนของคุณเอง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเล่นแบบนั้น คุณไม่อยากจะถือ เพราะว่าไม่มั่นใจว่ามันจะกลับมาหาไม้คุณไหม เปิดแท่งใหม่มายกตัวเอยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ถูกไหมครับ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลง buy ยกตัวขึ้นปิด พอมันย่อลงมาในแท่งใหม่ buy เห็นไหมมันยกตัวขึ้นแล้วคุณก็ปิดใช่ไหม แล้วคุณเห็นแล้วว่ามันทำลายต้านได้ปุ๊บเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงแล้วคุณก็ buy อีก เห็นไหมกดตัวลงไม่ถึงรับคุณก็ buy อีก มันยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้คุณก็ปิด แล้วคุณก็เห็นแล้วว่ามันทำลายต้านได้ถูกไหมครับ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้คุณก็ buy ใหม่ ยกตัวขึ้นแท่งนี้ไอ้ไม่ทำลายไม่ทำลายต้านแต่ก็ทำลายต้านไว้แล้ว แต่คุณก็สามารถที่จะดูว่าอ่ะปิดได้ไหมอ่ะถ้าปิดได้ก็ปิด เห็นไหมแล้วเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยกดตัวลงทำไส้คุณก็ยัง buy ได้อีกเลย พอยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ปิด เห็นไหมยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านแล้วคุณก็ปิด พอคุณปิดเสร็จปุ๊บคุณเห็นแล้วว่าพอมันปิดแท่งเทียนแบบทำลายต้านได้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ก็ buy อีกตามเคย เห็นไหม buy ไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มันทำลายต้านได้เห็นไหมครับ buy เห็นไหมชัดเจนไหมครับ นี่คือวิธีการเล่นทำลายหนึ่งต้านได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้เรา buy ทำลายอีกหนึ่งต้านได้กดตัวลงมาเราก็ buy แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีแนวต้านให้ดู สมมุตินะ มันไม่มีแนวต้านให้ดู คุณก็ใช้ไส้ของแท่งก่อนหน้านี่แหละเป็นตัวเล่น ถูกไหมครับ สมมุติว่าอย่างน้อยสุดอ่ะคือทำลายไส้ของแท่งก่อนหน้าได้ก็คือยกตัวขึ้น ชนไส้ แล้วก็คุณก็จะเห็นมีต้านที่สามสี่เก้าศูนย์สามสี่ สามสี่ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ถ้าสมมติว่ามันไม่มีแนวต้านนะอย่างราคาปัจจุบันเนี่ยไม่มีแนวต้านนะครับ นอกจากไส้ all time high เนี่ย ถ้าทะลุไส้ all time high ไปแล้วแปลว่ามันจะมีที่สามหกห้าศูนย์ นั่นคือแนวต้าน สามหกหกศูนย์คือแนวต้านสามหกเจ็ดศูนย์คือแนวต้าน ถ้ามันยกตัวขึ้นถึงชนหนึ่งต้านแต่ไม่ถึงอีกหนึ่งต้านเราก็ sell แล้วสุดท้ายถ้ามันดึงไส้กลับ เราก็ไม่ใช่การ follow sell ถูกไหมครับ แล้วมันกดตัวลงมาเคลียร์ ถ้าเป็นถ้าเป็น day one กดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้เราก็มีมีโอกาสเก็บกำไร แต่ถ้าหากว่าเราไม่เลือกที่จะเสี่ยงเราก็รอให้ day สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ก็ได้ หรือรอให้ day กดตัวลงมาเคลียร์ก่อนแล้วเราก็ buy ก็ได้ ถูกไหมครับ เห็นไหมเราเล่นทั้ง buy ทั้ง sell ได้ถ้าเราดูออก ไม่จำเป็นต้องเล่นแค่ฝั่งเดียว แต่แค่คุณต้องดูให้ออกก่อน ถูกไหมครับ ก็อย่างเช่นตรงเนี้ยยกตัวขึ้นทะลุไส้ ชนต้านห้าสิบ ไปชนต้านหกสิบ ไม่ชนต้านเจ็ดสิบอ่าไม่ชนต้านหกสิบไปถึงประมาณหกเจ็ดหกแปด คุณ sell สุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับกดตัวลงมาเคลียร์คุณก็มีไม้ sell มาเก็บกำไร ถูกไหมครับ แล้วคุณก็มาดูว่าคุณยอมที่จะ buy ตรงนี้สมมุตินะตรงนี้แต่ไม่ถึงรับ แล้วคุณ buy สุดท้ายมันดึงไส้กลับ คุณก็มีไม้ buy ไปเก็บกำไรอีกเห็นไหมยกตัวขึ้นก็ได้ไม้ sell กดตัวลงมาเก็บกำไร ก็ยังได้ไม้ buy ขึ้นไปเก็บกำไรอีก แต่ถ้าหากว่าคุณ buy แล้วมันเลือกที่จะกดตัวลงมาชนรับ เพราะว่าเราเห็นเราไปดูใน time frame เล็กมัน sideway ลงมาหาแนวรับนี่หว่า แล้วคุณ buy อันนี้ผิด แต่ถ้าคุณ buy แล้วก็ไม่ติดอะไรก็ไม่เป็นไรก็ต้องรอดูว่าคุณจะแก้คุณจะได้แก้ไม้ไหมถ้าคุณถ้ามันลากคุณ ถูกไหม เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันลากคุณมันสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ได้ คุณก็ต้องรอจังหวะที่มันยกตัวขึ้นไปเคลียร์แล้วคุณค่อยปิด เก็บกำไรหรือปิด ที พี หน้าไม้โดยที่ไม่เอาอะไรก็ได้ นั่นคือวิธีการแก้ปัญหา เราเล่นเมื่อเราเห็น เราไม่เห็นเราไม่เล่นนะครับ มีการทำลายรับยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านในแท่งใหม่เราก็ sell มีการทำลายต้านกดตัวลงมาในแท่งใหม่เราก็ buy แค่นั้นเอง เราเล่นประมาณนี้เราเล่น safe ที่สุดแล้ว เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วส่วน time frame เอช โฟร์ ล่ะ time frame เอช โฟร์ time frame เอช โฟร์ นะครับ แท่งล่าสุด ยังไม่ได้เห็นมีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์แม้แต่แท่งเดียวที่แข็งแรงด้วย นะครับ ในที่ผ่านมาเนี่ยยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือเป็นการสร้าง price action ฝั่ง sell เพื่อเอาไว้ล่อ sell ในตัวเฉยๆ อย่างเช่นตรงนี้ไง เนี่ยคือสร้างเอาไว้ล่อ sell โอ้กดตัวลงทำท่าจะลงยาวๆสุดท้ายเห็นไหมยกตัวขึ้นล่อ sell ล่อ sell เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นล่อ sell เปิดแท่งใหม่มาไปเปิดเป็น gap ด้วย ไปเปิดเป็น gap หลอกให้คนเชื่อว่าจะลงในระดับหนึ่งเพราะว่าคนคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวขึ้นไปเคลียร์ gap เดี๋ยวก็จะลงก็ได้ สุดท้ายไม่ลงครับ ยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell ปุ๊บเบรกไปเลย เห็นไหมแล้วเบรกไปปุ๊บไล่ไปชนต้านสามพันหกร้อยแล้วก็เบรกไปเรื่อยๆเห็นไหมแล้วก็ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง buy เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้นิดนึงเคลียร์ แล้วก็ยกตัวขึ้นทะลุไส้ได้ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับอีก buy แล้วก็ควรที่จะ buy ถูกไหมเราเห็นแล้วมันทำลายไส้ กดตัวลงมาไม่ถึงรับเราก็สามารถที่จะ buy ได้อีก เห็นไหมครับ เนี่ยคือสิ่งที่มันทำเรื่อยๆให้เราเห็น แล้วเราก็ต้องเล่นตามที่มันสิ่งที่มันทำไม่ใช่ว่าเราไปสวน price action การสวน price action นั้น ผิด ผิดเสมอ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันกำลังขึ้นยังไงก็ต้องขึ้น เพราะว่าเมื่อ price action การกลับตัวฝั่ง sell นั้นยังไม่สร้างสำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรง เราจะไม่เล่น เนาะประมาณนี้ อย่างน้อยสุดอะไม่สมบูรณ์ก็ได้ที่คุณจะเล่นไม่ต้องสมบูรณ์ก็ได้แต่อย่างน้อยสุดให้มันสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จ ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่ถ้าสมบูรณ์คุณเล่นคุณก็เสี่ยงน้อยหน่อย แต่ถ้ามันสำเร็จ แล้วคุณ sell ตอนที่มันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน อันเนี้ยอย่างน้อยสุดคือ แล้วสำเร็จอะ คือสำเร็จแบบไม่ใช่แบบเนื้อเทียนแดงๆแบบนี้คุณยกตัวขึ้นคุณก็ sell นะ เพราะเนื้อเทียนน้อยๆเนี่ย มันชนต้านได้ง่ายมาก ซึ่งเท่ากับว่าชนต้านล่อ sell ก็มีสิทธิ์ที่จะเบรก แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะเล่นสำเร็จแบบไหนอะสำเร็จแบบไหนคืออย่างน้อยสุดที่จะเล่นอะ เนี่ยคือสำเร็จแบบนี้ ไม่ต้องสมบูรณ์ก็ได้แต่อย่างน้อยอะเนื้อเทียนต้องเยอะหน่อย แล้วเปิดแท่งใหม่มาอาจจะยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านให้คุณได้ sell ก็ได้ แต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่งคือในเมื่อมันยังไม่สมบูรณ์ นะครับอ่าอย่างแท่งนี้ไงในเมื่อมันยังไม่สมบูรณ์ถ้ายกตัวขึ้นคุณ sell คุณเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ารอให้มันมีการชนรับก่อน แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านแล้วคุณ sell อันนี้คุณจะปลอดภัยกว่า แต่เห็นไหมแท่งเนี้ยเห็นไหมยังไม่กดตัวลงมาทำลายรับเลยเห็นไหมสุดท้ายมันก็ยกตัวขึ้นชนต้านเบรกแล้วก็เบรกเพราะมันล่อ sell แล้วมันก็เบรกไปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือพฤติกรรมที่กราฟมันทำเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราอย่าโดนกราฟหลอกบ่อยๆ ไม่ดี สภาพจิตใจมันจะเสีย นะครับ เล่นตามเทรนด์เท่านั้นไม่เล่นสวนเทรนด์เห็นไหมเทรนด์มันชัดเจนขนาดนี้คุณยังจะไปเล่นสวนเทรนด์อีกเหรอ นะครับถ้าจะ sell ก็รอให้มันมีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์และแข็งแรงก่อน อย่างน้อยสุดถ้าคุณจะไม่รอ time frame day รอ เอช โฟร์ ถ้ารอ เอช โฟร์ ไม่ไหวก็รอเล่น เอช วัน แต่ เอช วัน ก็จำไว้เสมอว่า เอช วัน ที่กะที่คุณสวนอยู่ ถ้าคุณเล่นตามเทรนด์ใน เอช วัน ที่มันกลับตัวแล้วก็จริง แต่คุณต้องจำไว้เสมอว่า เอช โฟร์ ก็ยังเป็นอีกเทรนด์หนึ่งอยู่ ถูกไหมครับ แล้วเราต้องเล่นตามเทรนด์อย่างตอนนี้ เอช วัน ก็ปรับฐานราคาเหมือนกัน ด้วยการที่สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy แล้ว ยกตัวขึ้น ถ้าแท่งนี้ปิดอยู่เหนือต้าน นะครับ แท่งที่แล้วยังไม่ปิดอยู่เหนือต้าน แค่สร้างสำเร็จ ถ้าแท่งนี้ปิดอยู่เหนือต้านได้ เท่ากับว่าเดี๋ยวก็พร้อมยกต่อ แล้วก็ตรงกับ เอช โฟร์ ที่ก็ยังพร้อมที่จะยกต่อเหมือนกัน เท่ากับว่าเราก็ต้องเล่นฝั่ง buy เหมือนเดิม เห็นไหมถ้าเราไม่รอ เอช วัน อ่ะ จริงๆแล้วต่อให้เราเล่น เอช วัน เราก็ยังต้องเล่น เอช วัน ที่ตรงกับ เอช โฟร์ ด้วย ถ้า เอช วัน ตรงกับ เอช โฟร์ ปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มาใน เอช วัน ที่มันกดตัวลงทำไส้เรา buy อันนี้ยังจะปลอดภัยกว่า การที่เราไปไปเล่น follow buy ใน H follow buy ที่ใน เอช วัน เราเล่นตามเทรนด์ก็จริง แต่ใน เอช โฟร์ เราคือการ follow buy อันนี้เสี่ยงกว่า เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากประมาณนี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันวิ่งเป็นเทรนด์แล้ว หลังจากที่มันได้หลุดกรอบมาถูกไหมครับ มันหลุดกรอบ sideway มามันวิ่งเป็นเทรนด์เลย เห็นไหมแม้กระทั่งกรอบเนี่ยเนี่ยนี่เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับของ เอช โฟร์ นะ เราดูดีๆมันคือสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ สร้างแนวต้านต่ำลงไหมแนวรับสร้างสูงขึ้น เนี่ยพอมันหลุดกรอบได้มันก็วิ่งเป็นเทรนด์ต่อเห็นไหมครับ แล้วมันหลุดกรอบเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็สร้างกรอบสามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วพอมันหลุดกรอบได้มันก็วิ่งเป็นเทรนด์ใหม่ เห็นไหมครับ เพราะว่ากราฟมันมีมันมีพฤติกรรมง่ายๆ ก็คือ break sideways clear แล้วก็บินต่อ นะครับ หรือ break break นะครับ เวลามัน break เสร็จอ่ะ มัน break เสร็จมันต้อง sideway ใช่ไหม sideway ในกรอบสามเหลี่ยม หรือบางครั้งเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็ได้ เวลามันมีการ break แล้วมันวิ่งเป็น sideway เนี่ย มันคือการ sideway เพื่อบินต่อหรือ sideway เพื่อทุบลงมาเคลียร์ละเอียด ถ้ากราฟมันไม่ได้สร้าง price action การกลับตัวทันทีหลังจากที่ break ไปนะ แล้วมันแล้วมันวิ่ง sideway แบบเนี้ยจำไว้เสมอว่านี่คือการ sideway เพื่อบินต่อ หรือไม่ก็ sideway เพื่อเดี๋ยวรอเคลียร์ก่อน แล้วค่อยบิน ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าหากว่ากราฟจะกลับตัวจริงๆอ่ะมันจะยกตัวขึ้น เปิดแท่งใหม่มาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ทันที แล้วกดตัวลงชนรับ ต่อให้เป็นการ sideway ลงมาหาแนวรับก็ช่าง แต่มันจะไม่มันจะไม่สร้างกรอบสามเหลี่ยม เพราะว่ามันจะกดตัวลงมาชนรับ แล้วเปิดให้ใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์แล้วค่อยๆ sideway ลงเลยทีเนี้ยอันเนี้ยใช่ แต่ถ้าหากว่ามันเลือกที่จะ sideway เป็นกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยคุณรู้ไว้เลยนะกรอบสามเหลี่ยมนั่นอ่ะคือสร้างมาเพื่อบินต่อ อย่างเช่นแม้กระทั่งใน time frame week เห็นไหมสร้างสามเหลี่ยมมาเพื่อบินต่อถูกไหมครับเพราะถ้ามันจะสร้างจุดกลับตัวมันต้องสร้างจุดกลับตัวกดตัวลงชนรับทำลายรับแล้วค่อยๆไล่ลงไปเลย แต่นั่นมันไม่ทำเห็นไหมรับก็ไม่ถูกทำลายด้วยเห็นไหมครับใน time frame week ตั้งแต่มันสร้างสามเหลี่ยมครั้งแรกเลยเริ่มสร้างสามเหลี่ยมครั้งแรกเห็นไหมครับรับก็ไม่ถูกทำลายเห็นไหมครับแล้ว sideway ขึ้นไปสร้างแนวต้าน กดตัวลงมาไม่ถึงรับไม่ชนรับสร้างแนวรับสูงขึ้น ยกตัวขึ้นไปทำลายต้านกดตัวลงมา ไม่ชนรับไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำลายแนวรับ เนี่ยคือพฤติกรรมที่มันเห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องจำไว้อย่างหนึ่งคือ เวลากราฟมันบิน มันบินเสร็จปุ๊บมันจะต้องมีการเคลียร์ในทันทีก็ได้ หรือถ้ามันไม่เคลียร์ในทันทีมันก็จะวิ่ง sideway ถูกไหมครับเพื่อ sideway กดดัน แล้วเสร็จปุ๊บกดดันไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะทุบลงมาเพื่อเคลียร์แล้วก็บินต่อ หรือ sideway ไปเรื่อยๆแล้วก็บินไปเลย ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่ามันจะกลับตัวมันจะต้องยกตัวขึ้นไปแล้วกลับตัวเลย แล้วกดตัวลงมาชนรับ โดยการที่จะ sideway ลงมาก็ได้ หรือทุบลงมาชนไปเลยก็ได้ อันนั้นคือการกลับตัว แต่ถ้าหากว่ามันวิ่งเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย อันนั้นไม่ใช่การกลับตัวนะครับ คือกดดัน กดดันเพื่อที่จะบินต่อหรือไม่ก็ทุบเคลียร์ก่อนแล้วค่อยบินใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ก็อยากให้เทรดที่แบบอยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุดเท่าที่คุณจะอยู่ได้นะครับ แล้วก็จำไว้เสมอคือไม่ over lot ไม่ overtrade รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ